ทุกๆ วินาทีของการพัฒนา โลกต้องการกำลังคนคุณภาพ และทักษะฝีมือที่มีความหลากหลาย การวางแผนผลิตกำลังคนให้สอดรับกับความต้องการ คือเป้าหมายหลักของอาชีวศึกษา ในการจัดการศึกษาให้เหมาะสม ท่ามกลางความเปลี่ยนแปลงของเทคโนโลยีและภาคอุตสาหกรรม ทั้งในปัจจุบันและอนาคต วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์สังกัดสำนักงานคณะกรรมการการอาชีวศึกษา เป็นสถาบันการศึกษา มุ่งจัดการศึกษา เพื่อผลิตกำลังคนด้านวิชาชีพ ได้มาตรฐานการอาชีวศึกษา ด้วยนวัตกรรมและเทคโนโลยี มีคุณธรรมน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงอย่างยั่งยืน พัฒนาสถานศึกษา โดยความร่วมมือของเครือข่ายการจัดการศึกษา สามารถตอบสนองความต้องการของสถานประกอบการ และตลาดแรงงานทั้งในและต่างประเทศ ด้วยคำกล่าว อาชีวะฝีมือชน คนสร้างชาติ วิสัยทัศน์ ผลิตและพัฒนากำลังคนอาชีวะสมรรถนะสูงเพื่อพัฒนาประเทศ ภายใต้การบริหารงานอย่างมีคุณภาพ โดย นางสาวทักษิณาชมจันทร์ ผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ นายอาทรศรีมณี รองผู้อำนวยการฝ่ายวิชาการ นางสาววิภาวรรณศรีแดด รองผู้อำนวยการฝ่ายพัฒนากิจการนักเรียนนักศึกษา นายสมศักดิ์จันทานิตรองผู้อำนวยการฝ่ายแผนงานและความร่วมมือ นางสาวภวิกาโพขาว รองผู้อำนวยการฝ่ายบริหารทรัพยากร ปัจจุบันวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ได้เปิดทำการจัดการเรียนการสอน ตามหลักสูตรอาชีวศึกษารูปแบบการศึกษาในระบบ รูปแบบนอกระบบแบบมีชั้นเรียน ห้องเรียนอาชีพในโรงเรียนมัธยมศึกษา รูปแบบการศึกษาระบบทวิภาคี โดยมีระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ และระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ตามรายละเอียดดังนี้ ประเภทวิชาช่างอุตสาหกรรม แผนกวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างยนต์ สาขาวิชาช่างตัวถังและสีรถยนต์ สาขาวิชาเทคนิคเครื่องกล และเทคโนโลยีอุตสาหกรรมตัวถังและสีรถยนต์ แผนกวิชายานยนต์ไฟฟ้า สาขาวิชายานยนต์ไฟฟ้า และสาขาวิชาเทคนิคยานยนต์ไฟฟ้า แผนกวิชาช่างกลโรงงาน สาขาวิชาช่างกลโรงงาน และสาขาวิชาเทคนิคการผลิต แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะ สาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ และสาขาวิชาเทคนิคโลหะ แผนกวิชาช่างอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์ สาขาวิชาเมคคาทรอนิกส์และหุ่นยนต์ และสาขาวิชาเทคโนโลยีอิเล็กทรอนิกส์ แผนกวิชาช่างไฟฟ้า สาขาวิชาช่างไฟฟ้า สาขาวิชาไฟฟ้า แผนกวิชาช่างก่อสร้างและโยธา สาขาวิชาช่างก่อสร้าง และสาขาวิชาโยธา ประเภทวิชาบริหารธุรกิจ แผนกวิชาการบัญชี สาขาวิชาการบัญชี แผนกวิชาการตลาด สาขาวิชาการตลาด ประเภทวิชาอุตสาหกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์และเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ประเภทวิชาอุตสาหกรรมโลจิสติกส์ สาขาวิชาโลจิสติกส์ ประเภทวิชาอุตสาหกรรมท่องเที่ยว สาขาวิชาการโรงแรม นอกจากนี้วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ยังได้บูรณาการเชื่อมโยงกับการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐาน การจัดการศึกษาระดับอาชีวศึกษา เพื่อพัฒนากำลังคนให้มีความสอดคล้องกับความต้องการในท้องถิ่น ตอบสนองสถานประกอบการ รวมทั้งการจัดกิจกรรมโดยวัดความถนัดทางอาชีพ ส่งเสริมประสบการณ์อาชีพ และพัฒนาทักษะที่จำเป็นสำหรับอาชีพ นำไปสู่เส้นทางทางการศึกษาต่อ หรือประกอบอาชีพในอนาคตได้อย่างเหมาะสม ภายใต้ภารกิจหลักที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข นอกจากนี้ วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ยังได้ให้การส่งเสริม สนับสนุนให้ผู้เรียนมีทักษะความรู้ ประสบการณ์ ทั้งในด้านสาขาวิชาชีพ วิชาการ ตามหลักคุณธรรมจริยธรรม มุ่งเน้นให้นักเรียนนักศึกษาได้ทำกิจกรรมควบคู่ไปกับการเรียน ด้วยหลักประชาธิปไตยอย่างสร้างสรรค์ โดยให้ดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายใต้รูปแบบองค์การนักวิชาชีพในอนาคตแห่งประเทศไทย การขับเคลื่อนนโยบายให้ทันกับการเปลี่ยนแปลงบนโลกแห่งศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์พร้อมที่จะพัฒนาผู้เรียนให้มีลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นคนที่สมบูรณ์ทางร่างกายและจิตใจ ห่างไกลยาเสพติด สื่อลามกอนาจาร การทะเลาะวิวาท และปัญหาพฤติกรรมอันไม่พึงประสงค์ โดยยึดมั่นในปณิธาน เป็นหนึ่งโดยไม่พึ่งยาเสพติด ตามแนวทางโครงการ To be Number One สอดรับแนวทางการดำเนินงาน ภายใต้โครงการสถานศึกษาสีขาว รวมถึงการขับเคลื่อนสถานศึกษาคุณธรรม เมื่อผู้เรียนมีความแข็งแรงในการสร้างตน ก็จะนำไปสู่ความเข้มแข็งในการสร้างงาน ซึ่งวิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ยังเป็นศูนย์ทดสอบมาตรฐานฝีมือแรงงาน เพื่อสร้างความรู้ ทักษะ ความสามารถ และทัศนคติในการทำงาน ของผู้ประกอบอาชีพ ตามเกณฑ์กำหนดของมาตรฐานฝีมือแรงงานแห่งชาติ ประกอบด้วยสาขาอาชีพดังต่อไปนี้ หนึ่ง สาขาช่างซ่อมรถยนต์ สอง สาขาพนักงานแผนกบริการอาหารและเครื่องดื่ม ในธุรกิจโรงแรมและภัตตาคาร สาม สาขาช่างไฟฟ้าภายในอาคาร ด้วยการบริหารงานอย่างมีคุณภาพ ส่งผลให้วิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์ได้รับรางวัลมากมาย ได้แก่ นักศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สถานศึกษารางวัลพระราชทาน ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด รางวัล Honor Award ห้า ดาวระดับชาติ ในเวที Triple R Award ศูนย์บ่มเพาะผู้ประกอบการอาชีวศึกษา ไอศกรีมทุเรียนภูเขาไฟ รางวัลชนะเลิศการประกวดดนตรีโฟล์กซองระดับชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสองทักษะงานเครื่องยนต์เล็กดีเซลระดับชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามประเภทที่หนึ่งสิ่งประดิษฐ์ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี การเกษตรอุตสาหกรรมสมัยใหม่ อุปกรณ์วัดความอ่อนแก่ของทุเรียน เอ็น ไอ อาร์ เค จี แอล ที ซี ศูนย์หนึ่ง สุดยอดนวัตกรรมอาชีวศึกษา การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ระดับชาติ รางวัลรองชนะเลิศอันดับสามมาตรฐานระดับเหรียญทอง ทักษะงานเครื่องยนต์เล็กดีเซล และเครื่องยนต์เล็กแก๊สโซลีนระดับปวช ทีมตัดครอบเข้าร่อง การประกวดสิ่งประดิษฐ์ของคนรุ่นใหม่ และการแข่งขันหุ่นยนต์อาชีวศึกษาระดับชาติ การแข่งขันการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งชายระดับชาติ การประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่งหญิงระดับชาติ ทักษะประกอบและการตรวจซ่อมเครื่องขยายเสียงเคลื่อนที่ระดับชาติ การแข่งขันหุ่นยนต์บริการทางการแพทย์อาชีวศึกษาระดับชาติ รางวัลระดับเหรียญเงิน การประกวดมารยาทไทยระดับชาติ เราชาววิทยาลัยเทคนิคกันทรลักษ์มีปณิธานอันแน่วแน่ที่จะร่วมกันส่งเสริมและทำหน้าที่ ด้านการเรียนการสอน เพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียน ให้เต็มความรู้ความสามารถ โดยการผลิตและพัฒนากำลังคน เพื่อตอบสนองความต้องการของชุมชน สังคม และประเทศชาติ ภายใต้คำกล่าวที่ว่า ฝีมือชน คนสร้างชาติ Everything is possible.